สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่3ของการกักตัว อากาศคงจะร้อนอบอ้าวมากครับ ดูดีครับฝนตกเลยครับ ฝนตกนะครับ นะฮะฝนตก ฝนตก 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 มันร้อนอบอ้าวมากครับ มันก็เลยฝนตก ตอนนี้ผมก็ยังรื้อกระเป๋าอยู่นี่แหละมาจัดกระเป๋าใหม่ครับ เพราะว่า ลูกสาวจะมารับทีนี้รถลูกสาว ไม่ใหญ่มันเล็ก ทีนี้กลัวว่า ของ กระเป๋ามัน4ใบมันอาจจะใส่ไม่หมดเพราะว่า รถเล็กแล้วทีนี้ แฟนของสิรินก็มาด้วย แล้วทีนี้รถมันคันเล็กใช่ไหมครับกระเป๋ามัน4ใบ แต่นี่ถ้ามันใส่เข้าไปเรากลัวมันจะใส่ไม่หมด ผมก็เลยตัดปัญหาว่า เอากระเป๋า อีกใบหนึ่งนะมาซ้อนกับกระเป๋าใบใหญ่ แล้วพยายามใส่ให้เต็มที่ ให้มันเหลือ3ใบ คือหดไปใบหนึ่งซะ ผมก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว1ใบ นี่ครับ ข้างในมันยังมีกระเป๋าใบเล็กอีกใบหนึ่งซ้อนอยู่ข้างใน ก็พยายามยัดให้มันเต็มที่ อันนี้ต้องมัดเอาเพราะว่าเขาไปกระแทกยังไงไม่รู้ครับสลักแบบที่มันเกี่ยวแล้วมันหัก ก็เลยมัดเอาละโอ้ ไม่รู้มันโยนของเราหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมก็กำลังจะ บรรจุอีกใบหนึ่งให้มันเต็ม แล้วก็ยังมีอีกใบหนึ่งอยู่บ้านอยู่ห้อง ไอ้ตู้อยู่นู่น พูดง่ายๆส่วนนี้ก็พยายามจะยัดให้มันหมด ไม่รู้ใบนี้มันจะเข้าบอกไอ้นี่เป็น ที่ตัด ที่ตัดเป็นเลื่อยไฟฟ้า ใส่แบตเตอรี่ ไหนๆก็จะเปิดให้ดูเลยครับว่าเป็นยังไง พอซื้อมาแล้วอย่างตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะกลับ ไปใช้ซะหน่อย ก็ไหนๆเอาเปิดให้ดูซะนี่ครับ เป็นเลื่อยไฟฟ้า เลื่อยไฟฟ้าก็ เป็นทำนองนี้ ผมก็ยัดของใส่เต็มที่เลย <laughs> อ่ะเจอแล้ว พอดีแฟนเขาอยากได้ที่ตัดเล็บ ออกมาเลยออกมาเลย โอเค ก็ เจอแล้วอันนี้ผมก็ต้องการใช้อยู่ ไม่เป็นไรใส่อยู่นี่แหละ เครื่องมือเครื่องไม้เยอะแยะไปหมดครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาที่ตัดเล็บไปให้ ตุ๊กพอเขาพอดีเขาขอพอดี โอเคก็ประมาณนี้ หมดแล้วครับไม่ตกไม่หยุดง่ายๆแล้วครับ ผมก็ค่อยๆรื้อ เมื่อกี้ไฟดับ ใช่ไฟดับเพราะว่าพอดีฝนตกมึงอาจจะไปช็อตอะไรไม่รู้แต่ที่ไฟฟ้ามาแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม